อย่างนั้นชินมาเยี่ยมแล้วนะพลอยมีเวลามาหาไหมเพราะช่วงนี้น้าพลอยก็คือแบบ
โอ้น้าพลอยน้าพลอยก็เจอหลานตั้งแต่ตั้งแต่เกิดอยู่แล้ว ก็มาเจอเรื่อยๆ
ค่ะ
ก็คุ้นเคยกันดี
อ่า
แล้วพักนี้น้องพลอยเขาว่างเหรอคะ
อ่าแล้ววันนี้ ช่วงนี้น้าพลอยว่าไง
ช่วงนี้หัวใจไม่ว่าง
อันนี้เราพูดเราพูดเต็มปากได้แล้วใช่ไหมเดีย
เออ
พูดเต็มปากได้แล้วอ่ะไม่ว่างจริง ๆ หัวใจเขาไม่ว่าง
เออ
กำลังนี้ใช่ไหมคือความรักใช่หรือเปล่า
พี่เดียตอนตอนหลังที่เป็นข่าวไปอะได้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 คุยกับพี่พลอยไหมเพราะว่า
ได้บัตร
ก็คุยคุยเรื่อยๆค่ะ happy happy in love เห็นพี่สาว happy เราก็ happy
อ่า
เอ อ
เราแซวเขาถี่ไหมคะดู
ก็แซวเรื่อยๆแหละ ก็ก็มีไปกินข้าวกันเรื่อยๆอะไรอย่างงี้ก็คุยเรื่อยๆเห็นเขา
อ๋อ
happy ก็ดีแล้วค่ะ
อืมแต่แต่ช่วงหลังๆคือเขาลงรูปคู่เยอะมาก
อ่ะตรงตรงในสายตา
ถามเลย
เรากดทันไหมหรือว่ายังไงกดไลค์ทันไหม
เออ ก็ก็ไปกดไลค์อยู่เรื่อยๆค่ะ
เออ
ก็เขา happy เนาะ happy in love น่ะ
ในฐานะน้องสาวโต้งผ่านไหมคะ
นี่ต้องขอดูระยะยาว
โอ้
อ่า
ยทำไมคะ
ๆแต่ไม่แต่ต้องน่ารักต้องน่ารักก็เดียก็เจอเขาตามงานนะเนาะแล้วก็แล้วก็เจอกันในงานพวกแบบคอนเสิร์ตอะไรอย่างงี้
ค่ะ
แล้วก็จากที่ดูเนี่ยก็ดูเป็นคน take care พี่สาวเราดีอ่าแต่ว่าอนาคตเป็นยังไงนี้ก็ต้องแล้วแต่เขาสองคนน่ะ เราก็คอย
อ่า
support อยู่
เราเราโล่งเลยไหมครับพอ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 เขาเปิดตัวนี้โล่งเลยเพราะตอนก่อนหน้านี้คนมาโฟกัสที่เราอยู่
ห่าง ห่างๆ ก็จริงๆก็ต้องเป็นเรื่องของเขาสองคนเนาะถ้าเขาพร้อมจะเปิดตัวเมื่อไหร่ก็ก็ต้องตามเขาเราก็พร้อม support อะไรก็ได้ที่เขาแบบ happy ค่ะ
อืมแล้วในมุมเราเป็นน้องสาวเราเห็นพี่สาวเรา happy แบบว่าเบิกบานมากทุกรูปเราดีใจมากแค่ไหน
ก็ดูเขาสวยขึ้นเยอะมากอะคืออย่างที่เขาบอกอะว่าคนมีความรักจะสวยขึ้น คือเดี๋ยวนี้แบบออร่าแบบสวยมาก
เออ
อืม
ได้มีไปฝากฝังอะไรฝั่งฝั่งโต้งไหมฮะว่าฝากพี่สาวคนนี้ไหมอย่างเงี้ยมีฝากฝังไหมฮะ
ก็ก็คุยกับเขาตั้งแต่ตอนตอนแรก ๆ แล้วก็บอกว่าเออฝากฝากดูแลพี่เราด้วยนะ รักพี่สาวให้เยอะๆนะ อย่าทำพี่สาวเสียใจนะอะไรอย่างเงี้ยเออก็ฝากเขาไว้
น้ำเสียง
เออ
ไม่แต่
ไปโต้เขาก็บอกว่ากลัวพี่สาวจะทำเขาเสียใจมากกว่า
ว้า ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
อย่างอย่างพี่พลอยเองมี moment มาอวดแฟนให้เราได้ยินบ้าง
ก็ยังยังไม่ถึงขนาดแบบอวดอะไรขนาดนั้น แต่ก็แบบก็มีคุยกันเรื่อยๆอะไรเงี้ยแบบปกติปกติ
อืมแต่ว่าเราก็สัมผัสได้ว่าพี่สาวเรา
ค่ะ
ข้างรัก
happy มีความสุขเปลี่ยนไปแบบว่า
love เลย
ก็ดูดูเขาแบบดูเขา happy ขึ้นอะดูได้จากความแบบ ในสายตาเขาความสวยเขาคือรู้เลยว่า in love อะเราก็
แล้วในสายตาเราเรามองเขาทั้งคู่ข้างรักทั้งคู่ไหมครับ
ก็ดูคลั่งรักนะ ก็ดู in love มากนะ
จากจากหลาย story เนาะ
ใช่ก็ก็ดู in love ดู in love เราเราก็ในฐานะน้องแล้วก็คนที่ใกล้ชิดกับพี่พลอยเราก็อยากให้เขา happy แหละ อะไรก็ได้ที่ที่ happy
จริตจะก้านแบบ
เข้าเลย
อ่ะเข้าเลยอันนี้เลยค่ะแววยังไงคะ
พบปะผู้คนมากๆอ่า
เขาไปกับพ่อบ่อย เขาไปกับพ่อพอพ่อไปทำงานปุ๊บลูกเขาก็จะไปหลังเวที
ค่ะ
แล้วก็พอเขาเห็นพี่ๆสวยๆเนี่ยเขาก็จะมัมมี่อยากไปดูพี่สวยๆแบบเดมี่อย่างนั้นเดมี่ก็ต้อง แนะนำตัวเอง เพราะพี่เขาต้องแนะนำตัวเองบนเวทีอย่างเงี้ยเขาบอกอ๋อ I'm Demi from Thailand นะคะ
เออ
ล่าสุดมีคลิปที่แบบว่าไปไปหลังเวทงเวทีที่พาไป
ไปหลังเวที
ซ้อมเดินกับพี่ๆเขาด้วย
อ๋อ เขาชอบเขาเขาเป็นแฟนคลับเดมี่เขาเป็นเขาชอบพี่อิงฟ้ากับพี่ชิงหลอด
ชิงหลอด ชิงหลอดนะ
พี่ชาลอตเขาบอกชิงหลอด
เขาติดใจแบบว่าร้องตามคุณพ่อไปแบบเกือบทุกงานเลยไหมพี่เดีย
เออ
เดมี่ดูเหมือนเขาจะชอบเหมือนแบบเขาไม่ค่อยกลัวคนเท่าไหร่เขา enjoy ที่จะเจอคนเยอะๆ แล้วก็แบบ ก็จริงๆก็น่ากลัวนะ เพราะว่าแบบคนแปลกหน้าไปด้วยหมดทุกคนเลย <laughs> แต่ว่าก็ก็เดี๋ยวก็ค่อยๆสอนเขาแล้วก็เขาเวลาไปงานอย่างเงี้ยเขาก็จะชอบแบบมามีอยากอยากไปข้างหน้าเวทีคือชอบแสงสีเสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนแบบตื่นตาตื่นใจ
อนา อนาคตถ้าเขาชอบทางนี้นี่พร้อมดันเลยไหมคุณแม่
ก็ถ้าเขาชอบก็ก็พร้อมสนับสนุนค่ะ
อ่
เอาให้
อ่
า
ให้เขาแบบชอบจริง
า
ๆ แล้วก็แบบอยากทำจริงๆอะไรเงี้ยคือไม่อยากไม่อยากยัดเยียดเขาหรือแบบบังคับให้เขาทำนี้ต้องแล้วแต่เด็กเลือกมากกว่า
จัด
อย่างวันนี้มาออกงานเรามีการสื่อสารยังไงบ้างว่าเราต้องแต่งตัวสวยต้องใส่มงกุฎหรือว่ายังไง
เออ บีบยังไงบีบงานยังไง
โห กว่าจะบิ้วได้ <laughs> คือไม่แต่จริงๆแล้วเขาอะชอบชอบเงือกชอบ mermaid มากเขาชอบดูพวกอะไรที่เกี่ยวกับ
ค่ะ
mermaid อยู่ที่บ้านก็จะใส่หาง mermaid
อ่า
การ์ตูนก็จะดูแต่ mermaid ทั้งนั้นวันนี้ก็เลยบอกเดมี่เดี๋ยวพรุ่งนี้นะหม่ามีจะพาหนูไปดู mermaid นะ จริง ๆ แล้วมีเนี่ยมีถ้ำมีอะไรเขาก็
อ่า
ตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็บอกเขาว่าเดมี่เดมี่อยากจะมาทำงานกับหม่ามีไหมอะไรเขาก็บอกไปค่ะแล้วเดมี่จะดื้อไหมไม่ดื้อเดมี่อยากดู
อืม
mermaid อะไรอย่างงี้ก็โอเค
อืม แล้วอย่างมีมงกุฎมีอะไรเงี้ยเขา happy มั้ยความสวยความงาม
ตอนแรกเขาก็ไม่ยอมใส่แต่ว่าพอหลังจากนั้นก็บอกว่าเดมี่ถ้าอยากไปดู mermaid ต้องใส่นะลูกเดี๋ยวเขาไม่ให้เข้างาน
อ่า
<laughs> เขาก็ยอมใส่
อ่าได้ข่าวหลังเวทีมีการแบบว่า พบปะผู้คนแล้วก็ทั้งทั้งใบเฟิร์นทั้ง
อ่ะ ชอบพี่ใบเฟิร์นชอบพี่ใบเฟิร์น
วันนี้มีตำนานไหมคะ
วันนี้มีตำนานไหมคะ
มีตำนานไหมคะ
เกือบแล้วเกือบแล้วเมื่อกี้นั่งตักพี่ใบเฟิร์นแล้วเสร็จก็ดึงดึงผมติดเสื้อมา
เออ
ก็กระชากกระชากผมพี่ใบเฟิร์นติดชุดมาเลยเมื่อกี้นี้ก็เกือบสร้างตำนานอีกรอบนึง <laughs> แต่เขาชอบคนสวยเนอะแล้วเขาชอบคนสวยแบบเห็นพี่ใบเฟิร์นปุ๊บไปนั่งตักเลยทันที
เห็นคนสวยไม่ได้
เขา
แต่เคย
เออ
ชมพี่เขาชมพี่เฟิร์นสวยไหมคะแม่
เคยเจอกันมาก่อน สวยคือเขาเคยเจอกันมาก่อนเขาก็เลยแบบเออเจออีกครั้งหนึ่งก็ไปเล่น
เออ
วันนี้ไม่มีการหยุ่มอะไรเกิดขึ้นเนาะ
ด้วย เห็นเขาบอกว่าหยุ่มไปแล้วทีนึง
เจอไปแล้วเจอไปแล้ว
เจิมไปแล้วด้วย
เจอไปแล้วแล้วก็ค่อยเข้าไปก่อน
แต่แต่ไม่ทันได้เก็บหลักฐานไว้
ไม่ทันอันนี้ไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องถามกล้องกล้องของใบเฟิร์นอีกทีนึงว่าหลานหลานเออ
เออ
มีแกะเพชรด้วย
เออ
เพชร
อ๋อใช่ใช่เขาบอกว่าแกะแอบไปแกะเพชรของใบเฟิร์น
โอ้โห
จะแบบเอากลับบ้านอะไรอย่างนี้เออแสบแสบใช่
ตำนานบทใหม่
ตำนานบทใหม่
ย่อยอะไร
ล่าสุดเห็นนชินนชินแบบหลงรักมากนะนชิน
หลงมาก
นชินนชินก็นชินก็มามาที่บ้านมามาเยี่ยมหลานๆอะไรอย่างนี้แล้วก็เดมี่ก็ด้วยไม่เคยเห็นคนที่ทำผมเป็นสีอะไรอย่างเงี้ยก็ชอบชอบลุงชินและน้าชินที่ทำผมสีนั้นแล้วก็
นะนะ
นั่งคุยกันกับน้าชินก็ บอกหนูอยากทำบ้างแต่ต้องโตเป็นสาวก่อน <laughs> พูดเอง
แล้วชินโดนโดนหลานตกเลยค่ะนะชินบอก
<laughs> ชินก็บอกแม่แล้วหลังจากนั้นก็จะไปไหนแล้วก็บอกลูกชินจะไปไหนนะนะชินจะไปไหนจะไปด้วยโทรหาให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยโทร FaceTime กันอย่างเงี้ย
ก็คือติดเลย
ติดเลยชอบก็นะชินลงทุนเล่นเกมเล่นอะไรกับเขาทั้งวันค่ะก็เลยติด
เห็นนะชินบอกว่าอย่าโตเป็นสาวนะครับโตเป็นสาวนี่ก็คือนะชินคุมเลย
ดีแล้วค่ะดีแล้วช่วยพ่อ
เออ